โอ้โหมันที่ชนะสุดต้อง แม่ไปส่งลูก
ตอนนี้คุณครูบอกว่าให้แม่ไปส่ง
อ๋อเหรอบอกว่าวันนี้ให้แม่ไปส่งใช่ไหม
ถ้าถึง
ลงมาก่อนแล้วก็ค่อยเอาแม่ค่อยเอากระเป๋าให้ลงมาเลย
เอากระเป๋าด้วย
อืมเอากระเป๋ามาให้แม่มา อืม ลงได้ไหมลงได้ไหม ไป ไปโรงเรียนเลยไปก่อนเลย เดินไปก่อนเลยครับเดี๋ยวแม่ตามก้นไป ไป อืมใครมา
ก่อนนะพ่อซื้อ พ่อซื้อนมเปรี้ยวมาให้ลูก
โอ้ยไปตรงนู้นทำไมอะลูก <laughs> เอ๊ะโอ้พี่เต้นเต้นเราก็ใช้พี่เต้นเต้นเรา โอ้ย <laughs> แค่พี่เต้นเต้นเราเยอะ เออ ก็ใช้พี่อ้วเราก็ใช้พี่ทำแล้ว เนี่ยหนู ไม่ต้องแย่งกัน อืมหนูดีทำซิเต้นเต้นซิเต้นซิ ป้า แม่
นี่
พี่
นี่
เออเก่งมากยาย ยายหนูดีพูดสิ หนูดี ดี ดีค่ะ หนูดี ขับรถเหรอเออหนูดีขับรถซา อ่า โอ้ดีเก่งๆดีขับรถซา ตั้งใจกินสิ โอ้เอาให้หนูดีกินด้วย
หนูดีอะไรอันนี้ลูกสร้างสับใส่ลูกจะกิน
<laughs> หนูดีอยากกินด้วยอ่ะ
อันนี้ไปผิด
อี อี อุ้ย <laughs> อุ้ย อุ้ย อืม อุ้ย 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 เออเออ เออเออ เออเออ
แม่ซื้อตัวนี้เหรอเนี่ย
ครับ
ปิด ปิดก่อนอันนี้คืออะไรเนี่ยแม่ซื้อตัวนี้
ใช่ตัวสีส้มมาลูก
ตัวสีส้มมันใช่ไหม
ครับ
อันนี้เหรอเนี่ย แล้วที่มันยิ้มยิ้ม ในท่าท่านั้นน่ะมันยิ้มมากเลยเนี่ย
อืม
น่ารักเนี่ย อันนี้เพื่อนลูกเนี่ย
อืม หล่อไหมเพื่อนดูหล่อไหม
ตัวตัวตัว
โอ้เข้ามาค่ะ เข้ามาค่ะ นะคะ จ้าน่ะล่ะ อุ้ย เจ็บนะ อุ้ย เจ็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำลูก ตีตัวเองทำไมอืมอืมเจ็บนะ เจ็บ อ่ะนกนกไปไหนอ่ะ เบิร์ดมากินข้าวยัง เบิร์ดอยู่ไหน โอ้ เบิร์ดอยู่นนใช่ไหม อืม อุ้ย เฮ้ย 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 เอ้ย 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 หนูดีเต้นเต้นสิเร็วๆตื้อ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 น่ะ dancing อยู่ในเล้าข้อขวดของเรา ควายเข้านาก็คนขึงขังกระคังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดี dancing วิ่งหนีหนูดีไม่ดึงลูก no ไม่ดึง ดูสิพ่อพ่อมายัง daddy อ่า <laughs> เธอไม่ยอมอยู่บ้านอยากออกมาเล่นอย่างเดียวใช่ไหม เออเก่ง good อืม good job อืม good job หนูดี nose nose อยู่ไหน mouth <laughs> ว้าวเว้ย <laughs> ได้ไหม ไปได้ไหม <laughs> อ่ะหนูนี่เข้าไปป่ะ <laughs> โอ้เก่งจัง มีปลาปลาไหม มี fish ไหม fish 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 ว้าว fish โอ้ fish ว้าว ไปไปอ๋อ หนูดีจะเอา ไปไหนคะ ไปเตือ ไม่เอา ไม่เอาสกปรกไม่เอา ทำเข้าที่ระวังให้แม่ดูก่อน เข้าที่ ระวัง ไปให้แม่ก่อน เร็วเร็ว เร็ว เร็ว ไม่ไปค่ะ หนูดีไม่ไปเล่น หนูดีไปเดี๋ยวแม่ไปแล้วนะ ไม่ไป ดีทำสิ อ่ะทำเลย ทำเลย อืมอืมเข้าที่ อ่ะหนูดีทำสิคะ ไม่ทำแล้วเหรอ ไม่ทำเข้าที่ระวังไปแล้วเหรอ เข้าที่ ระวัง ไป เออกะกับ duck เออ duck เออ duck เออเก่ง good duck เล่นเป็ดเหรอ เป็ดก๊าบ ระวังนะ โอ้ย ระวังนะ <laughs> ระวังนะ ระวังหนูดีหงายหลังนะคะ เออ หูเก่งจัง อืม <laughs> อืม อืม โอ้ โอ้ โอ้โห เก่งจังเลย อือหือ ระวังหงายหลังนะคะ ระวังหนูดีหงายหลังนะคะ เว้ยเว้ยอย่าอย่ายก อย่ายก หงายหลัง ไม่ต้องยกลูก เอ๊ะ ไม่ต้องยก โอ้ย ปุ้งนะ เจ็บเจ็บนะ ปุ้งนี่เจ็บเจ็บนะ เออ เจ็บเจ็บนะ อืม เจ็บเจ็บนะ อืม ถอยหลัง
ไป
เอาไป เข้าที่ ระวัง ไป ลงได้ไหม อืม เก่ง ดี เอ้ย เก่งเก่ง อ่า เก่งเก่ง เออ หนูดีเก่งเก่งค่ะ โอ้ย เอ้ย เอ้ย เว้ย ดีเก่งเก่ง